ข่าวประจำรายการวันนี้ เป็นข่าวที่ ประยุทธ์ปวดหัวที่สุด การปวดหัวของนายประยุทธ์นั้น เกิดจาก การกระทำที่ไร้หลักเกณฑ์ เกิดจากการใช้อำนาจเผด็จการ ถ้าใครจะบอกว่ามีมาตรา 44 ประยุทธ์ทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องตกใจครับ ประยุทธ์อยู่ไม่สบายแล้วครับ มาตรา 44 ก็ 44 เถอะครับ วันหนึ่งถ้าประยุทธ์หมดอำนาจ ไอ้มาตรา 44 ที่อ้างเนี่ย ศาลเขาจะมีเหตุผลอื่นๆมาให้ ใช้มาตรา 44 ไปรังแกผู้คนแล้วบอกว่าทำอะไรก็ไม่ผิดคนรับคำสั่งก็ไม่ผิดคนทำก็ไม่ผิดจะทำอะไรก็ได้นี่มัน ไอ้อย่างนี้มันต้องเจออวัยวะเบื้องล่างตบหน้าครับ <laughs> วันนี้เจอแล้วครับ เรื่องของศาลปกครองกลางตัดสิน ท่านคงจำความได้นะครับ ดูจากข่าวหนังสือพิมพ์หน่อยสิครับ วันนี้เป็นข่าวหนังสือพิมพ์ใหญ่ทุกฉบับนะครับ พาดหัวเป็นตัวใหญ่ แล้วดูเหมือนว่าทุกฉบับไม่ว่าจะเหลืองจะแดงหรือจะสีหรือจะเป็นกลางๆเนี่ย เขาลงข่าวคุณยิ่งลักษณ์ทั้งนั้น ไทยรัฐ วันนี้นะครับหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้ ยิ่งลักษณ์ไม่ต้องชดใช้คดีจำนำข้าว มูลค่า 3.5 หมื่นล้าน เดลินิวครับ ปูเฮไม่ต้องจ่าย 3.5 หมื่นล้านศาลปกครองชี้คดีจำนำข้าว คำสั่งของคลังไม่ชอบ รัฐจ่ออุทธรณ์ ไม่เป็นไร มติชน พาดหัวตัวใหญ่ครึ่งแรกเลยครับปูไม่ต้องจ่าย 3.5 หมื่นล้าน คดีข้าวศาลปกครองตัดสินไร้ผิด ข่าวสด ครึ่งแรกบนนะฮะ ศาลปกครองชี้จำนำข้าว ปูชนะคดี ไม่ต้องจ่าย 3.5 หมื่นล้าน ท่านคงจำได้นะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ติดตาม หรือว่าติดตามแต่มันลืมไปแล้วมันรู้สึกมันจะ3 ปี 4 ปีแล้วนะครับ เรื่องของเรื่องนี้ก็คือ ไอ้ยุทธมันยึดอำนาจ มันจำเป็นที่จะต้อง ยัดคดีให้นายกคนนั้นมันก็เหมือนตอนที่ไอ้บังนะครับยึดอำนาจทักษิณ ในฐานะเป็นนายหน้าเพราะจริงๆวังสั่งยึด ผ่านในพลเอกเปรม โดยใช้ไอ้พลเอกสนธิ เป็นผบ.ทบ.ขณะนั้นทำการยึด จำเป็นต้องใช้ แล้วสุดท้ายคนที่เป็นนายกก็เป็นองคมนตรีเห็นไหมครับ พลเอกสุยุทธ์จุลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี ก็ต้องยัดข้อหาให้ทักษิณ ข้อหาก็ยัดให้สารพันครับ ตั้งแต่ขี้หมูลาขี้หมาแห้ง ตั้งแต่เซ็นชื่อรับรองสำเนาถูกต้องซื้อที่ดินจนกระทั่งเรื่องมันจบไปหมดแล้วที่ดินเขาถือว่าเป็นโมฆะไปหมดแล้ว กูก็ยังจะเอาเรื่องนี้อยู่ต่อไป แล้วก็หาเรื่องอื่นมาสมทบ ความการกระทำแบบเดียวกันไอ้ที่ไอ้ยุทธทำวันนี้ก็เหมือนกับทักษิณหลายเรื่อง เช่นให้ต่างประเทศกู้เงินมันจะไปผิดอะไรไอ้ยุทธก็ให้พม่ากู้วันนี้ไอ้ยุทธทำผิดยิ่งหนักกว่าด้วย ไอ้รัฐบาลมิงออนไลน์ฆ่าประชาชนไอ้ยุทธเอาข้าวสารส่งให้ ส่งตัวแทนไปร่วมสวนสนามในขณะที่สหประชาชาติ เขาต่อต้าน แต่มันยังถืออำนาจอยู่ ถ้ามันหมดอำนาจก็ตั้งดำเนินคดีได้ถ้าจะเอากันอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ดังนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทักษิณที่ยัดคดีให้ ตอนสมัยไอ้บัง ทำการยึดอำนาจ ใครไปเรียกมันบิ๊กเนี่ยผมเรียกไอ้บังเลย <laughs> ยิ่งลักษณ์ก็เหมือนกันก็ต้องยัดคดีให้ วันนี้ไอ้มินออนไลน์ ยึดอำนาจ จากองซานซูจีประกาศยึดอำนาจเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์จำได้ไหมครับ ไปจับตัวองซานซูจีข้อหาอะไรครับข้อหามีวิทยุมือถือครับ คนเป็นนายกรัฐมนตรีมีวิทยุมือถือไม่ได้เหรอ ไอ้นี่ก็กฎหมายบ้าๆบอๆเหมือนในประเทศไทยวันนี้โทรศัพท์มือถือก็เยอะแยะตำรวจเขาก็มีวิทยุมือถือก็ใช้กัน แต่ไอ้เมืองไทยก็ดีไอ้พม่าก็ดีมันต้องให้ขึ้นทะเบียนอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เลยจับองซานซูจีไม่รู้จะยัดข้อหาอะไรก็เลยยัดข้อหามีวิทยุมือถือ แล้วว่าจับขัง14วันพอครบ14วัน ไม่ปล่อยอีกแล้วก็ไล่ฆ่าประชาชนเป็นยังไงครับ ไอ้ยุทธก็เหมือนกัน ก็ต้องยัดข้อหาให้ยิ่งลักษณ์ พอยัดข้อหา ปัญหาว่าก็ต้องตั้งก็ต้องมีคำพิพากษาสร้างความชอบธรรมก็ใช้ศาลพิเศษขึ้นมา ที่เรียกว่าศาล ฎีกาศาลคดีอาญาทางการเมือง เลือกกันขึ้นมาแล้วมาดำเนินคดี ในคดีนั้นก็อ้างว่าเรื่องจำนำข้าวผิด สุดท้ายมันก็ไม่ผิดครับ แต่จะทำยังไงได้เมื่อข้อเท็จจริงมาสู้กัน รัฐมนตรีเป็นคนบริหารนายกเขาควบคุมนโยบายจำนำข้าวมันมีอยู่ในการเลือกตั้งตุกูก็จะเอาให้มึงผิดให้ได้ แล้วสุดท้ายทำไง บอกว่าแม้จะไม่ได้ยิ่งลักษณ์ไม่ได้ทุจริตแต่ก็ขาดความรับผิดชอบ แล้วผมถามหน่อยสิครับ วันนี้คดีไอ้ยุทธเนี่ย ไอ้รัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยไอ้จุลินนี่ ซื้อถุงมือยางเนี่ยเป็นยังไงล่ะครับ เงินออกไปแล้ว 2,000 กว่าล้านนั่นน่ะหายไปไหนแล้วเงินนั่นน่ะไปแล้ว อย่างนี้ต้องถูกดำเนินคดีไหมครับไอ้ยุทธ ท่านจะเห็นว่านี่คือการกลั่นแกล้งกันทางการเมืองที่ผมต้องเอามาพูดกับท่านอีกครั้งหนึ่ง ก็เพื่อให้เห็นว่า ความปั่นป่วนวุ่นวายในบ้านเมืองมันจะเกิดขึ้นอย่างนี้เรื่อยๆ และมันจะแตกดับในรูปการใดรูปการหนึ่ง ปรากฏว่า ตัดสินลงโทษยิ่งลักษณ์ เรื่องอะไรเขาจะให้มึงจับมาติดคุกอ่ะเขาก็ลี้ภัยออกต่างประเทศ ปรากฏว่าคดีนั้นก็ลงโทษเขา ลงโทษจำคุก30กว่าปีโดยอ้างว่าไอ้ศาลผมต้องใช้คำว่าไอ้ศาลนะไอ้ศาลพิเศษไอ้ศาลการเมืองนี่อ้างว่า ขาดความรับผิดชอบในการควบคุมเอาเลย ทีนี้ในทางการเมืองถ้าคุณจะบอกว่าในทางกฎหมายเนี่ย ถ้าคุณจะเอาเรื่องเขาเมื่อเขา คุณบอกว่า เสียหายเท่านั้นเท่านั้น มันยึดไม่ได้ครับมันต้องไปฟ้องแพ่งก่อน โดยหลักกฎหมายนี่ผมเป็นทนายต้องไปฟ้องแพ่งก่อน <coughs> คดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาเนี่ย ถ้าคุณจะตะแบงว่าคุณตัดสินอาญาถูกต้องแล้ว ให้เขาจำคุกแล้วเสียหายเท่านี้คุณต้องไปฟ้องแพ่งเขา แล้วสามศาลชนะ จึงจะไปยึดทรัพย์เขาได้ ไอ้นี่ใช้วิธีมาตรา 44 แล้วพูดซะสวยหรูผ่านปากไอ้วิษณุเครืองามบอกว่า เป็นกระบวนการใช้ ใช้อำนาจทางการปกครองยึดทรัพย์ได้เลย โดยอาศัยมาตรา 44 คนยึดก็ไม่ผิด คนสั่งก็ไม่ผิดเอากับมันสิ เขาก็ฟ้อง ตอนนั้นที่มึงทำเนี่ยยังอยู่ในอำนาจปกครองของมึงอยู่มาตรา 44 ไม่มีสภา พอเริ่มคลี่คลายเขาก็ไปฟ้องศาลปกครอง ศาลปกครองเขาก็เลยบอกว่า ไม่ผิดครับ ไอ้ที่บอกจะยึดเขา 3.5 หมื่นล้านเนี่ยเขาบอกยึดไม่ได้ แล้วทำไงอ่ะไอ้ยึด มันยึดแล้วอะครับทำไงครับคราวนี้ นี่ละปัญหาละ ก็ร้อนมาถึง นี่คือข่าว ยิ่งลักษณ์ครับที่ผมให้ท่านไปดูแล้ว ข่าววันที่3ข่าววันที่2วินิจฉัยตัดสินออกมาวันที่2นะครับเมื่อกี้ข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันที่3นี่ข่าวออนไลน์วันที่2แนวหน้าบอกด่วนศาลเพิกสั่งเพิกถอนคำสั่งคลัง ยิ่งลักษณ์ไม่ต้องชดใช้ 3.5 หมื่นล้านเลิกอายัดทรัพย์ นี่ครับข่าวสดก็บอกไม่ต้องชดใช้แล้ว โอ้แน่นอนครับมันก็ต้องไป มันก็สู้ท่านอีกศาลหนึ่งได้นี่เป็นศาลปกครองกลางก็อุทธรณ์กันไปศาลสูงอันนี้ไปตามขั้นตอน แต่ปัญหาที่มึงยึดทรัพย์เข้าไปแล้วขายทอดตลาดไปแล้ว เดี๋ยวสิครับท่าน ปรากฏว่า ยึดทรัพย์ ออกขายทอดตลาดแล้วครับทำไงอะครับทีนี้ ไอ้วิษณุเครืองามครับไอ้ศรีธนนชัยนี่ มันบอกว่า ยึดไปแล้วไม่ต้องคืนเงินครับ ไอ้นี่มันน่าจะเอารองเท้าเพ่นกระบาลมันไหม <laughs> นี่ครับข่าวสด วิษณุยันไม่คืนเงินที่ยึดยิ่งลักษณ์ หลังศาลปกครองกลางมีคำสั่งลั่นยังไม่จบ เอาเถอะครับ ไอ้ยุทธมึงจะอ้างอำนาจอะไรก็เรื่องของมึง แต่ผมจะเอาเรื่องบางเรื่องมาอธิบายให้ท่านฟัง ว่า คงจำได้นะครับในปี 2534 ที่คณะรสช.พ่อไอ้แดงเนี่ยพ่อไอ้อภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ย สุนทรคงสมพงษ์หัวหน้าคณะปฏิวัติเนี่ย ยึดทรัพย์ท่านชาติชาย แต่พอไอ้รสช.หมดอำนาจลงเท่านั้นแหละครับ ศาลเขาก็ตัดสินสั่งคืนทรัพย์ให้ครับ หลังจากประชาชนโค่นล้ม ไอ้รสช.จากเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ ตอนนั้นไอ้รสช.มันมีอำนาจจากการปฏิวัติแล้วมันก็ไปตั้งพรรคสามัคคีธรรม แล้วก็ทำจนกระทั่งได้เสียงโกงจนได้เสียงข้างมาก แล้ว เกิดเหตุประชาชนก็ลุกฮือขับไล่ คล้ายๆไอ้ยุทธเนี่ย ยึดอำนาจแล้วกูก็อยู่ไปเรื่อย เพียงแต่นานกว่าหน่อยเท่านั้นเองแต่ในที่สุดกูก็ต้องคายอำนาจ ผัดหน้าทาแป้งใหม่มาเป็นประชาธิปไตยแบบขี้โกง วันนี้ก็รอแต่ประชาชนจะลุกเดินขบวนขับไล่มันเท่านั้นแหละครับ เหตุการณ์ของรสช.นั้นก็ชัดเจนสุดท้ายก็ต้องคืนทรัพย์ให้แก่ ท่านชาติชายแต่คราวนี้มันจะยุ่งกว่า ตรงที่ <laughs> มันพัวพันมันเอาไปขายทอดตลาดแล้วครับส่วนหนึ่งแล้วบอกไม่เป็นไร มึงหมดอำนาจเมื่อไหร่จะได้เห็นไอ้ยุทธ รายการวันนี้ผมเก็บรายละเอียดต่างๆมาให้ท่านดูปิดท้ายด้วยข่าวของคุณยิ่งลักษณ์เป็นข่าวประจำรายการ ก็แตกต่างจากในเมืองไทยตรงที่วิจารณ์กันตรงๆอย่างนี้แหละครับ เอาให้ท่านเห็นชัดๆว่ากลไกของระบบเผด็จการนี้ มันไปทับซ้อนกับกฎหมายบ้านเมืองจนยุ่งไปหมดไม่เป็นไปตาม กลไก จริงๆมันต้องไปฟ้องแพ่งก่อน มึงก็ไม่ฟ้องมึงยึดเลย มึงจะป้ายสีอะไรให้เขานักหนา วันนี้ทั้งหมดมันก็กลับมาหาไอ้ยุทธ แล้วคอยดูวันสุดท้ายของมัน กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการวันนี้แล้วก็จะได้พบกับท่านอีกในวันจันทร์ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ ช่วยกดแชร์กดไลค์และ ชักชวนเพื่อนฝูงเข้ามาดูใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกให้กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย แต่ถ้าใครกดแล้วไม่ต้องกดอีกครับ แต่ขอให้เชิญชวนเพื่อน เข้ามาให้มากขึ้นนะครับ มีบางคนเสนอบอกให้1 ต่อ 10ก็ดีเหมือนกันครับถ้าสมาชิกของเรามากขึ้น การกระจายข่าวของเราจะทำให้โทรทัศน์ของเรานี้เป็นโทรทัศน์ที่เข้มแข็งสู้กับอำนาจเผด็จการได้ แล้วพบกันใหม่นะครับวันจันทร์ครับสวัสดีครับ